สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมา ดูชะอมต้นเตี้ยนะคะ ที่เรา ตัดแต่งไว้นะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวมากเลยค่ะ เมื่อเราตัดแต่งต้นเตี้ยแล้วนะคะ ชะอมก็จะออกยอดให้เรา นี่ค่ะเพื่อนๆดู หนาวค่ะ ชลบุรีเนี่ยค่ะ น้ำค้างเกาะเต็มเลย ยิ่งเตี้ยยอดมันก็ยิ่งใหญ่นะคะ เพื่อนๆ พาเพื่อนๆเดินดูชะอม ช่วง หน้าหนาวนะคะ ตอนนี้ตอนเช้า พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราตัด เราก็จะตัดช่วงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว ตาของเขาเขาก็จะ เริ่ม แตกขึ้นมาอีกค่ะ ช่วงตา เมื่อเราตัดไปช่วงตานี่ค่ะ เพื่อนๆ ก็จะแตกขึ้นมาอีก นี่ค่ะ ช่วงตาตรงนี้ค่ะ ชะอมจะแตกยอดขึ้นมาอีก แล้วเราตัดช่วงนี้ไป ช่วงหน้าหนาวเราก็มีชะอม ขายค่ะ ถ้าเราตัดแต่งไว้ชะอมต้นเตี้ยเนี่ยยอดจะยิ่งใหญ่นะคะ เนี่ยยอด น้ำค้างเกาะเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นแฟงค่ะ แฟงแล้วก็แตงฝาที่แม่ตะวันปลูกไว้ เนี่ยค่ะ ตาของ มันจะออกตามง่ามตานะคะ เนี่ยพอเราตัดไป ก็จะตัด ตัดช่วงนี้แล้ว ยอดมันก็จะแตกขึ้นมาอีกค่ะเพื่อนๆเนี่ย แปลงนี้เราเพิ่งปลูกนะคะ ได้เดือนฝาๆแล้ว แต่มียอดแล้วนะคะเพื่อนๆ ออกยอดให้แล้ว นี่คือมะเขือเทศ ต้นชะอมยังไม่เตี้ยเราก็เลยปลูกผักไปได้สองครั้งแล้วค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่สองละ ครั้งนั้นเราก็ปลูกขายไป ยอดเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆยอดเต็มเลยเราตัดขายได้แล้วค่ะ นี่คือดอกแค แคเตี้ยนะคะเพื่อนๆปลูกไว้กินกันเนาะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ ถั่วพุ่มของเราก็กำลังออกฝักค่ะ เต็มเลย วันนี้พาชมชะอมต้นเตี้ยนะคะหน้าหนาว ถ้าเราตัดแต่งไว้มันก็มียอดนะคะเพื่อนๆเราใส่ปุ๋ยให้น้ำฉีดฮอร์โมนเขาก็ออกให้ค่ะ เราเข้ามาในสวนเราก็ได้ผลไม้ไปกินคือมะละกอสุกค่ะ นี่ถ้าเราจะเอาพันธุ์เขานะคะเราเอาช่วงตูด ตัดตรงนี้เราเอาช่วงตูดมันจะได้ไม่กลายพันธุ์ แม่ตะวันก็ ลองมาหลายครั้งแล้วค่ะ ว่ามีคนเขาแนะนำมา ก็ปลูกเอง นี่ค่ะ ฟักทองกำลังงาม ใครที่เข้ามาชมขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการ